โอ้แสดงว่าเมียยังห่วงเลยเนาะ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ลองใจเมียบ่
สบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน
มาเด้อกินต้มเป็ดลาบเป็ดปิ้งเป็ดพี่น้อง
พอๆกับสองพ่อน้องมินี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ต้อง ขอขอบใจบ่าวโม่หลายๆเด้อเนาะ บ่าวโม่เป็นเลี้ยง
บ่าวโม่บ่าวโม่พี่น้อง
โฆษณาเขาว่าซั่น
เพิ่นฉลองโฆษณาข่าวอ่าตัว ขอบใจหลายๆบ่าวโม่เนาะ ขอให้
คอยแต่ตี
ขอให้เพิ่นยอดซับหลายๆเนาะเอาไปยอดวิวดีๆเนาะบ่าวโม่ เพิ่นก็ซื้อเป็ดมาสู่ทีมงานกินสามตัวว่าซั่น อ้าวแนวนั้นบ่โอ้ยเสร็จแล้วสิได้ขาวกินแล้วพี่น้องเนาะสบายดีพี่น้องแม่น้องมิตรไปตัดกล้องให้พี่น้อง
เอาอยู่
สวัสดีพี่น้อง เสียสละพี่น้องเอ้ย
เมียบ่กิน
ยินให้แน่แค่นแค่นยินดำดำนะ ขึ้นนั่งแค่ไอ้ควันผมโอ้ไอ้ควันเนี่ยน่าจะเป็นอย่างนั้นนะนะ
ยังวานได้หยาบ
ท่านได้ยับพี่น้อง
เอา นี่นั่งเนี่ยมาพี่น้องไหม
มันบ่ได้ดีกว่า
ใส่เท่าไรเลยนะ
เปิดแล้ว
เอ้าหนูน้อย
ลาบเป็ดพี่น้อง
เขาซื้อผ้า
เด้จิบข้าวบางลายน้ำปลาจุยถึง
ไปเนาะ
กินเลย คนนั้นเขายังเอาเลย
อยู่ที่บ้าน
กินเลยไหม
เต็มเถียง
กินรถเขา
ลาบเป็ดต้มเป็ดพี่น้องเอ้ย
ขอโทษหลาย
ยังไง
ๆบอกว่าข้าวมันโอ้มันปั้นมันมอง
ปัน นอนเนี่ยอยู่ว่า
เฮ้ย กินแล้ว บ่
อุ้ย
จงไว้เมีย
ว่าบ่อายแท้น่ะ
เพิ่นว่าผัวกับลูกได้กินก็ดีใจแล้วมี
เก้าทั้งตากล้อง
<laughs>
แซ่บขนาดนี้น้องเอ้ย อยู่ด้วยเลย ลาบนี่
สองสี่ห้าหกเจ็ด
แซ่บแห้งต้นบุปลาบวงเลยพี่น้อง
ไปสิมาอีกกินที่ตลาดเดินสถานที่นะ
เออ
นั่นนั่นบ่ป้า
เช้านำด้วยจ้ะ
กินข้าวในร้อย
ตัวยางมาก
เออ แบ่งไว้ให้แล้ว
แบ่งแล้ว
เลยแล้ว บวงอะไรดีเนาะ
มื่นไผสิมา
เรื่องไอ้น้องแคนเห็นเพียงเฮาครั้งแรกแคนเอ้ย
เห็นบ่
ทายปลาลูกเด็ก
มื่นเด้อเดี๋ยวทานคอยสิเผาให้เราทาน
บ่ให้ห่วงบ่ทาน
เรื่องทานบ่ให้ห่วง
จุ่มเตี้ยจุ่มเตี้ยกูเป็นมาจุ่มนะจุ่มต้องให้พ่วงกันสแต็กก็ได้
น่ะ
แมนมีภาษา
ทางเบิดแล้วบ่เคยต้มเป็ด
ทำถามมาถามแบบ
โอ้ร้อยคือบังพอชิ้นแท้อะ
บ่บ่เป็นนั่งนั่งย่างนี่แซ่บสุดเลยเนี่ย
เฮ้ยย่างทั้งลุ่มเลยเด้อเฮ้ย
กินบ่ตอนครับ
ขายดีเนาะ
ขายดี
โอ้ย
จังพอ
โอ้ยนี่กูไม่มีน้ำต้มบ่บ่มีแต่ตีนล้วน
ห่อศพยังเนาะยันมีแต่ใบตองอยู่
เฮ้ยทงยังหอยนะเช้าเลยหน่อยทงลูกสาวเองสองเฮียนเด้อ
ไม่ใช่หรอมักแตงนี่
ก่อนไม่ร้อยจำนะหมอนะ
ไปซื้อมักแตงตอนนั้นคนแนมหาอยู่
กินกับลาบวะ
อือ
เอาแม่น้ำนะ
กูอยู่เที่ยงเจ็ดซ้ายแดดอยู่
เอาไหม
พี่ก็เรา
เออมึงอยู่ไหนต้มมึง
แซ่บบ่หนู
ไป
กินกับข้าวเลยติเจ้าน่ะ
มันปั่นมาได้
ไปแล้วหัวละเมื่อ
พุ่นไปเอาข้าวน้ำปลาเทนพู
ต้องไปไปมาสุกทางยามา ลังคนลังคนบ่ได้โทษนำที่กินนะ
แกงบ่มี
คำใหญ่
อ้าวเน็ตเสือกเบิดบานนี่สิได้ขูดบัตรเติมเงินบานนี่
เตรียมจุ่มเตี้ยมากินแล้ว
งานเลี้ยงนี่เจอกินนะบ่มี
โอ้ยเลี้ยง
งานกินนะมี
เจ้าก็จะประหยัดเลยกว่าเลี้ยงลุงกินนะ
ๆลาบแซ่บแห้งเนาะเบิด
แซ่บแซ่บลาบลาบกับย่าง
ต่อไปเอาเมียมึงลาบนะเบิดพอดีนะมาแล้วมึงใช้ทางเลยนะหาโต้
มันว่ากินเป็นเลย
คือนากับเจ้ามื้ออื่นแล้วสามสี่โมง
<laughs>
จอยไปเอาเมียใหญ่มึง
สาวหลามีแต่ว่าแซ่บๆเพิ่นว่ามื้อได้สิเกี่ยวข้าวสาวหลาเอ้าเจ้าจะเกี่ยวบ่เนี่ยเนี่ย
เจ้าจะกล้ากล้าวะ
บ่
เจ้ากล้าคนก็กล้านะ
บ่ละสาวตะกี้นะคำแดดนะตั้งเป้าไว้ว่าคำหนึงเหมาะมื้ออื่น
ตอนแรกวันคนตกเนาะ
แม่นแม่นฝนตกเพิ่นว่า
มันก็ตกอีก
ก็เลยบ่ได้เกี่ยวพี่น้องเอ้ย
คะแนนก็เกี่ยวเคยกลางตาราง
ลุง
บ่มึงโอ้มึงเป็นห่วงห่วงกลัวเลยเจมส์มึงพายขนาดลูกหลาน
เนี่ย ลูกลูกคั่ว
ไปมาอีกแล้ว
แซ่บพี่น้องครับ
คุณน่ะ
วัดดี
เอา
เดี๋ยวให้นะ
ห่วยเขาว่าหยอกกันจอย
เอามากินอ่ะ
แล้วเจ๊กับเราแบบเมียมึงอยู่
ชาวจอยไปเอาเจกเอาเรา
เกี่ยวกับเราป่ะ
ไปเอาที่เขาน้ำปลานะเฮ้ยเฮ้ยประเทศเอาเขาให้น้องๆหน่อยเฮ้ย
อย่าให้อย่าให้อันพ่อน้องดีแพทย์มีสองเด้อที่จัดเต็มๆเลย
เจ้าพี่น้องเอ้ย
คันมีผู้ติดตามวะ
จัดไปจัดไปลุง
มีอยู่จ้า
มีมีมีหนึ่งในนั้นก็มีเฮาเลยติดตามให้คนหมู่มาละมาเนาะ
กระสลอง
ก็ได้ว่า ก็ได้ว่าหนึ่งในนั้นน่ะเมียเจ้าก็ติดตามกันหมู่เอาแม่เขา
มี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 ที่ตามกับสลองนะ
เขา
เราเราลุง
อุ้ยแซ่บลาบไก่สีเหลือมแล้วถวย
เราเห็นน้องตามันสลองนะเจ๊
กินโลดละเฮ้ยเดี๋ยวนะ
ระวังตัวมาเลยนะ
มันยังไม่กินละกันกินข้าวแล้วมีว่าเราจะกินข้าวด้วย
ลูกลูกร้านก็จะเป็นช่าง
อ้าวสินข้าเขียวหนู กินกับเขาวเด้อเฮ้ย
บ่อยากเอามาให้หมู่
นั่นก็
เอาบอกอีว่าอย่างมากนะ มันเลยไปใส่บอก
ไปฮอดอะไรแล้วบ่แม่นบ่
ตักมาด้วย
ให้ก็บอกว่า
ทีมเกรงใจ
เอาตีนมาด้วย
พี่ลุงเอาเอาไป
ตะกี้ไผก็เกรงใจบ่
thank you thank you
เอา
ห่วยซะ
เบิ่งเบิ่งนี่ก็ได้
กินอันเดียวไก่ก็จะกินซ้ำบ่
จักเลี้ยงกับลุงคือว่า
โอ้ยลุงกับน้องเคยเทียงกันเก่าตีน
เคยกลางเขาเป็นดังดีเนาะพี่ไอ้
โชคดีป้าเอ้ยคนดวงดีได้เลยพี่น้องลงเพิ่นถึงยาม
มันฟังมันจอย
แม่นแม่นมื้อหน้ามื้อหน้าสิมาแต่เช้าเด้อมื้อหน้าเนี่ยเอางัวออกกินยาแล้วก็สิมาโลด
งูที่หิวเลยมาเป็นนางคล้องทากินไปก็บ่มา
เคยกลางนะรีบรอได้สูง
อย่าหัว อย่าหัว
ร่างกายมันมือพอไม่พอได้เอายังมากินแบบนี้
ท้องแห้ง
ท้องแห้งงัวก็หิว
ง่วงก็ต้องเฮ
โอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องว่าลิ้นว่างัวสิ
หัวเจ็ดแสดงเนาะถ่ายนี่แล้ว
<laughs>
เขามานั่งอยู่นี่มีมีนะแนวกิน
แหงทั้งท้องงัวท้องคนเลยเนาะ
ล่าหรือบ่ล่าเองเด้อ
เสิร์ฟน้ำกล้วยตาเอ้ยโอ๊ย
มาเงิน
ล่าล่า ลาอะไรพี่น้องขอบใจอัน บ่าวโมลานะมาเลี้ยงทีมงาน
ทางนาล่าเลยทางนี้บ่ทันล่าเลย
ลาบ่ยังหันลาไปทางนี้
ยังวันเบิร์ดเด้
เอ้า ให้เจ้าข่าวไป
บ่ไปกินโลด
บ่ยาเนาะ
อย่าไปกินเลยเด้อ
แม่ก็
เราหันตา
บืนก่อนก็ที่นอนคล้องคือกันหรอ
หึ
บืนก่อนก็ที่นอนคล้อง
แน่นอนบ่ลุง ทีมงานทางใดได้สิมาเนาะ
ที่เขียนว่าอยู่ใบประกาศยินดีต้อนรับ
<laughs> พร้อมทุกพร้อมทุกตลอดทั้งซีเนาะ
กรณีได้ก็ตาม
อืม พร้อมตลอดเพื่อนว่า
สารหนาไม่เลือดลงมา
อ่าลืม ลืม
กล้องไปหาแม่
ลืมเชียว
อากามาพี่น้อง
ไม่เคยลืมกูแต่หามึงจะ
เนาะเอาไว้ซ้ำนี้แหล้วพี่น้องเนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆพี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอนที่ติดตาม พอกันไหมคลิปหน้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขุสุคน
ลาแล้ว
สำบายดี